สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหม วันนี้ก็ไม่มีอะไรจ้า วันนี้ก็มากินเมี่ยงเหมือนเดิมเมี่ยงกุ้งจ้ะกุ้งตัวใหญ่ ๆ เลย น้ำจิ้มถั่วเหมือนเดิม ผักเต็มถาดเหมือนเดิมจ้ะแซ่บๆนำกันพี่น้องจ้า กุ้งตัวใหญ่ ๆ เลยพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฝนก็ตกจักฝนอะไรหรอกพี่น้องเอ้ย ตก ปล่อยๆแล้วก็แดดแดดแล้วก็ลมลมแรงแรง ไม่ได้ไปไหนหรอกพี่น้องเอ้ยมัวแต่ ฟ้าอากาศมันไม่อำนวย กินง่ายๆ วันนี้พี่น้องจ๋า ไม่รู้จะทำอะไรกิน <laughs> กุ้งก็ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง กินคำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ยกินเมี่ยงเนี่ย ตัวหนึ่งก็กินได้ตั้งสามคำพี่น้องเอ้ย ตัวอย่างใหญ่ ช่วงนี้ก็ว่าจะ พรุ่งนี้ว่าจะไปเที่ยวไชน่าทาวน์พี่น้องเอ้ยไปหาซื้อผักมากิน จะไปหาเที่ยวตลาดไทย ช่วงนี้ของมาลงใหม่ๆ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกัน น้ำจิ้มอย่างนัวเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย กินแซ่บกินนัว เนื้อมันหวานเนาะ ตัวมันใหญ่ในเนื้อมันจะหวาน ผักสลัดสดๆ พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ใส่ขิงใส่หอมแดง นี่ขิงตัวใหญ่ๆ พี่น้อง มะเขือเทศ ฉันชอบกินอย่างนี้แหละ กินแล้วก็มันจะมัน รสชาติมันจะมันๆ อร่อย นี่ ดูพี่น้อง น่ากินไหมเนี่ย อากาศอย่างนี้ก็ไม่รู้จะออกไปไหนแล้วพี่น้องเนาะ ออกไปก็หนาวเย็น เดี๋ยวไม่นานก็จะซัมเมอร์แล้ว จะได้ตัดหญ้าตัดอะไรหลังบ้านพี่น้อง พรุ่งนี้ก็จะหยุดแล้วพี่น้องเอ้ย วันหนึ่ง ไปทำธุระ ทำธุระเสร็จก็จะไปเที่ยวไชน่าทาวน์ต่อพี่น้อง กินคนเดียวยังไงก็อร่อยพี่น้อง <laughs> กินคนเดียวอร่อยอยู่คนเดียว <laughs> ช่วงนี้ก็อยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปไหนดอกอยู่แต่ที่ทำงานนั่นแหละ เก็บเงินเก็บทองจะกลับบ้าน <laughs> ช่วงนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินด้วยกันพี่น้อง คำใหญ่ๆเมี่ยงเนี่ย กินคำหน่อยก็ไม่ใช่เมี่ยงแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ราดน้ำจิ้มไปเลยเนี่ย น้ำจิ้มเนี่ยเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย จะหมดแล้ว <laughs> โอ้ย แซ่บพี่น้องจ๋า ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามแล้วก็กดซับสไครบ์ให้ได้ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า